เรื่องเล่า365วันเรื่องเล่าวันที่14ธันวาคมเรื่อง ทูตสวรรค์ช่วยเปโตร กิจการบทที่12พวกคริสเตียนชาวยิวตกใจที่เปโตรให้บัพติศมาแก่คนต่างชาติ แต่เปโตรอธิบายให้เขาฟัง ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับได้และพูดว่า สรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงประทานชีวิตนิรันดร์แก่ทั้งคนยิวและคนต่างชาติ กษัตริย์เฮโรดเริ่มข่มเหงคริสเตียน พระองค์ประหารยากอบพี่ชายของยอน และจับเปโตรขังคุก กะว่าจะฆ่าเขาด้วย พวกคริสเตียนจึงอธิษฐานอย่างหนักเพื่อเปโตร คืนก่อนที่เปโตรจะถูกประหาร เปโตรหลับอยู่ในห้องขัง ถูกล่ามโซ่ติดกับทหารอีก2คน ทูตสวรรค์องค์หนึ่งมากระทุ้งที่สีข้างของเปโตรปลุกให้เขาตื่น ทูตสวรรค์บอกว่า ลุกขึ้นเร็ว แต่งตัวใส่รองเท้าให้ดีแล้วตามเรามา โซ่นั้นหลุดออกจากแขนเปโตรทันที และเขาก็ตามทูตสวรรค์ไป เปโตรคิดว่าเขาฝันไป ประตูคุกเปิดเอง ทูตสวรรค์พาเขาผ่านประตูคุกทีละชั้น จนออกนอกคุก แล้วทูตสวรรค์ก็หายตัวไป เปโตรจึงรู้ว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ฝัน เขารีบกลับไปที่บ้านที่มีพวกคริสเตียนกำลังอธิษฐานกันอยู่ เขาเคาะประตู เด็กผู้หญิงชื่อโรดาได้ยินเสียงเขาที่ประตู ก็วิ่งกลับไปตะโกนว่า เปโตรมาแล้ว พวกเขาบอกว่า เหลวไหล เจ้าเห็นทูตสวรรค์ของเขามั้ง เปโตรเคาะประตูอีก ในที่สุดพวกเขาก็มา และเปิดประตูให้เปโตรเข้าไป เปโตรเล่าให้ทุกคนฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วจึงไปหลบซ่อนในที่ปลอดภัย ขอบคุณครับ